สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีตำกุ้งสดกุ้งลายเสือนะครับ แล้วก็มีกุ้งเผาตัวใหญ่ๆ หัวแบบมันๆนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินไปพร้อมกับพวกเรานะครับ เป็นไง
ตำแบบว่าหน้าแบบหน้าเด็ดน่ากินมากเลย
ไหนช้อนอะ
นะ
ช้อนเอามายัง
ช้อนไม่มีครับ เพราะว่าวันนี้ไม่อยากให้พี่เจมส์สด
บอก บอกให้ลูกไปเอาช้อนไม่ไปเอาช้อนอ่ะคุณผู้ชม
มันเด็ดเกินเลยเนี่ยชิมน้ำตำก่อนหรือยัง
โอ้โห หน้าด่าจริงโอ้โห
ก็ถึงไม่ค่อยอยากให้ซดไง มันจี๊ด
ดู
<laughs> อู้
หัวกุ้งอย่างมันเลยคุณผู้ชม
เอากุ้งลายเสือกันเลยใช่ไหม
เออนี่กุ้งลายเสือเราไม่ได้กินนานแล้วนะ
ใช่ ผมชอบกุ้งลายเสือเพราะว่ามันไม่กลิ่นแบบมันกลิ่นหอมอะ
มันหวาน
มันจะหวานหอมมากกลิ่นกุ้งลายเสือ
ใช่ มาคุณผู้ชมแซ่บๆด้วยกันครับผม ตำกุ้งสดแล้วก็มีกุ้งเผาด้วยครับ นี่ จุ่มน้ำส้มตำแบบแซ่บๆน้ำปลาร้านะครับผมตำปูปลาร้า กุ้งสด
เนี่ยอันนี้มาทำล้ำอยู่เหรอ
อือหือ
เด็ดมากอะกุ้งอะ กุ้งกับตำอะสุดยอดเลย
บ้าพูดเหรอ
โอ้ ดูกุ้งยังฉ่ำไม่กินโอ้
หัวอย่างมัน
มันจะอะไรขนาดนี้
อือหือ
โอ้ฉ่ำมาก
อือหือ
กุ้งวันนี้สดอะกุ้งวันนี้สดมากเลย
ใช่แล้ว วันนี้ผมเลือกมาแต่หัวมันมันคุณผู้ชม หัวไม่มันไม่เอามา เลือกแต่หัวส้มๆมาเลย
เรียกกับมือทุกตัว
ใช่
โอ้ใหญ่มากอะกุ้ง
อืม
ลองชิมน้ำตำสุดยอด
เดี๋ยวชิมไงช้อนไม่มา
ไม่อยากให้ซดอ่ะ <laughs> แค่จิ้มไม่เฉยก็พอแล้ว
บอกให้ช้อนมาให้ผมซดหน่อยไม่เอาไปวิ่งมาแป๊บเดียวไม่เอาไปเอามาเลยอ่ะ นี่กุ้งลายเสือครับคุณผู้ชม อืม น้ำส้มตำ
กุ้งทำ
นัวเวอร์
อร่อยจริงเจ้าเนี่ย
อืม อืม กุ้งก็หวานกรอบหนึบมากคุณผู้ชมกุ้งลายเสือมันอร่อยเนาะ มันกรึบกรึบกรึบ
มันฉ่ำกว่า
ใช่มันหอม
เนื้อมันแน่นนะ
อือหือ แล้วเนื้อมันมีกลิ่นหอมๆนะ
มันหอม
อืมอืม
มันหอมตั้งแต่ผมแกะเมื่อกี้
กุ้งลายเสือมันหอม อืม โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
อ้าวไม่ค่อยมีมัน โอ้โห ไปก่อน
แต่อันนี้ อันนี้ทะลัก
<laughs> กุ้งไม่ค่อย ไม่ค่อยสุกมากคุณผู้ชม มันเลยแบบเด้งๆเลย นี่
โอ้มันยังหวาน
อื้อหือ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
อื้อหือ สุดอะ
ฉ่ำมากอ่ะ
เอาบ้างครับ
เอาคุณผู้ชม จุ่มน้ำตังแบบ น้ำปลาร้าแซ่บๆ อื้อหือ โอ้โห มันเด็ดจริง
โอ้โห ไม่แพ้หน้า
เอาไปทำข้าวมันกุ้งด้วยมันขนาดนี้ใช่
เนาะ เนี่ย ไม่แพ้หน้าเหมือนกัน โอ้โห หยดไปแล้ว อืม
โอ้โหพอๆกันเลย <laughs> มันทุกตัว
อื้อหือ
อืมมะเขือเทศ
อื้อหือ
ตัวนี้หนักกว่าตัวนี้จุกเลย
มีเยอะแยะ นี่กินเอาไป ตัวใหญ่ยิ่งมันหัว
<laughs> เนี่ยมันสดดูสีก้ามันเป็นสีน้ำเงินนะ
กล้ามไม่เกี่ยว ไม่ต้องดูกล้าม
โอ้โห มันทุกตัว
ดูที่หัวอย่างเดียว หัวเป็นสีส้มแหละ อื้อหือ
ฉ่ำมาก เด็ดเด็ดเด็ดครับ
เข้ากับส้มตำแซ่บๆเลยนะ กุ้งหอนมันเนี่ย
มันคู่กันอยู่แล้วส้มตำกับ กุ้งอ่ะ
เหมือนเธอคู่กับฉัน แต่ฉันก็ยังไม่พบเธอ เอ้ยไม่พบเธอเลย
ลิ้นจะพันดิ <laughs> ลิ้นจะพันดิ
โอ้ ลนลน
จะเล่นมุกแต่ลิ้นพัน <laughs> คุณผู้ชม มันแน่นจริงกุ้งมันเนี่ยยอด อืม
กุ้งสดขนาด กุ้งลายเสือขายไม่ดีอ่ะ นนท์ไม่ค่อยกินเลย
สาไปแล้วข้างนึง
ไง น้ำ
น้ำดำกระเด็น <laughs> หายแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
กุ้งลายเสือไม่ค่อยมีมันไง
ช้อนไม่เอามา มันก็เป็นแบบนี้ จับอะไรไม่ค่อยได้
ผักมันดีดอะ
แล้วใส่เส้นน้อย
เน้นกุ้งนะวันนี้เนาะ
เน้นกุ้ง
เอาหัวไหม
เอาเลย
อยากกินลายเสือแล้วตอนนี้
ยอมอ่ะ
ฮะ
ยอมอ่ะ
อยากกินกุ้งลายเสือบ้างอ่ะ
ยอมมัน
ให้พี่เกมกินมันมันมันเยอะ
พอกินหัวเก็บไว้นะ เอาวางไว้ อันนี้มันเป็นเจ้าที่เขาไปเอามาจากมหาชัย
อ๋อ
มันเลยเป็นกุ้งสดครับคุณผู้ชม มันมาวันต่อวันไง ถ้ามัน วันสองวันแล้วเนื้อกุ้งก็จะยุ่ยแล้ว
ฝ่อแล้วมันก็เริ่มไหลออกไปแล้ว
อืม อันนี้เราต้องเลือก ที่แบบสด
แต่ผมว่ามันกุ้งลายเสือเยอะกว่า
ๆนะจอยแก้กินเอา
ตอนแกะเมื่อกี้มันแบบ
อืม
มันมันเหมือนสังขยาเลยอะ
อืม
จริง เดี๋ยวไปเก็บไปต้ม
หมดบอกขึ้นแล้วกันมันเหงาขึ้นนะ
ตัวนี้ อู้หู
บอกกินเอาเก็บไว้
สุดยอด
เหรอมา
เอาไปเลย <laughs> เฮ้ยอย่าว่างั้นดิมันไหล
ไอ้นนท์มันเลี่ยนแน่เลยคุณผู้ชม
ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบกินเลี่ยนเยอะ
วันนี้มันกุ้งเยอะ
มันฉ่ำมากกับกุ้งวันเนี้ย
อ่ะนี่เดี๋ยวไม่กี่ตัวแล้วกุ้งลายเสือ
รู้สึกเหมือน อยู่ในแม่น้ำ ที่แบบมีปลานิลว่าย
อืม
น้ำก่อยน้ำก่อย น้ำคลองน้ำก่อย
ตัวใหญ่กันหนึ่ง โอ้โหย
อืม
มันทุกตัว
อืม
เอาไปพัดใส่นี่ได้เลยพัดใส่เข้าวัวก่อนถ้าบ่หมด
ต้มยำกุ้งก็ได้เนาะ
ใช่ เก็บหัวไป ใส่ต้มยำกุ้งดีกว่ามั้ง
โอ้มันมันทุกตัวเลยหัว
ใช่ เอาก็พี่เลือกเอาหัวมันทุกตัวเนาะ กินแต่ตัวนั้นเดี๋ยวเอาหัวไปต้มยำกุ้ง ใส่มาม่า
อาหารยามดึก
ยามดึกคุณผู้ชมนอนดึก เมื่อคืนก็ตี
ไม่ดึกนะเกือบเช้านะพี่เกมนะ
ตีสี่ก็ไม่นอนเพราะว่าผมกินกาแฟ เมื่อคืนตีสี่ไม่นอนอ่ะ
มันไม่เรียกดึกอย่างนั้นนะ <laughs> เกือบเช้า กาแฟกับอะไรนะโกโก้อะ
โกโก้กับผสมกับกาแฟครับผม
โอ้โห
แล้วก็เอ๊ะนอนอยู่ทำไมใจมันตุบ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 
ที่ดูของหวานเจอคาเฟอีนอะมันจะเป็นยังไงอะ
เอ๊ะทำไมวันนี้เราไม่นอน ข่มตานอนก็ตุบตุบตุบนะใจอ่ะแต่แข้งซ้ายแต่แข้งขวาก็แล้ว มันก็ไม่นอน
แค่หวานนี่คือแบบแค่หวานก็นอนไม่หลับแล้วมีคาเฟอีนอีกอะมันตื่นตัวตลอดเวลา
คิดไปทั่วคุณผู้ชมคิดอยากทำนู่นอยากทำนี่จะทำอะไรนะคิดมาหมด ขนาดข่มตาพุทโธพุทโธก็ยังไม่นอนยังไม่หลับ มาหลับตอนตีห้า
โอ้โห
หลับตีห้าหลับไปประมาณสามชั่วโมงตื่น
ตีห้าผมตื่นแล้ว
ตื่นมาเก้าโมง ก็ยัง ตุบตุบตุบอยู่หัวใจอ่ะเต้นอยู่อ่ะแสดงว่าเขาผสมมาเยอะมากเลย
มันเป็นโกโก้สดได้เปล่าโกโก้สดกาแฟแบบกาแฟน่าจะเป็นเม็ดเลยแล้วเขาคั้นมาน่ะ
ไม่รู้ ใช่กาแฟผสมโกโก้หวานเจี๊ยบเลย
อือหือ โอ้โห
สั่งอ่ะ ไม่ไหวแล้วผมไม่กินละ เพราะปกติผมไม่กินกาแฟกินกาแฟปุ๊บมันนอนไม่หลับไง แล้วผมสั่งโกโก้น่าจะคนค่ะคน น้องนั้นเขาน่าจะใส่ให้สองอย่างเลยอ่ะ
อืม
ก็เห็น หน้าตาดีอ่ะ
เขาแค่อยากอวดเฉยๆว่าเขาทำอร่อย
เราก็เลยตกอยู่ในสถานการณ์ใจสั่นเลยคุณผู้ชม คิดถึงเธออยู่เสมอ เหมือนเห็นหน้าเธอครั้งแรก ใจสั่น
จักเธอเด้อ หลายเธอ
ปากบดีบอก
อันนี้ก็มาไม่แพ้กัน
อืม
แน่น
เส้นหมดแล้ว
ช่ำ ไหน ปูไข่ดองอร่อยไหม
เดี๋ยวจะไม่ทานกินคุณผู้ชม
โอ้
สองตัวเลย อืม อืม วันนี้แสงไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวไปดูแสง
โอ้ยขอ
นั่นกุ้งลายเสืออีกสองตัวนน
ขออีกตัว
อืมกุ้งลายเสืออีกสองตัว
โอ้โห
มันเนาะกุ้งวันนี้เด็ดทั้งสองเลย
อืมแต่ยอมรับเลยว่า เจ้าเนี้ยน้ำปลาร้ากับปูดองเขาอร่อยมาก เขาทำแบบอร่อยมากเลย
หมดแล้วกะตัว
น่าจะใส่น้ำปลาร้ามากกว่าหนึ่งขวดนะผมว่าน่าจะผสมกันหลายๆหลายๆสูตรอะ
บอกว่าเขา ปลาร้า
ผงนัวเปล่า
ใส่อยู่แล้วเขาใส่ผงนัวอยู่แล้ว เขาปรุงอยู่แล้ว ปรุงในน้ำปลาร้าอยู่แล้ว โอเคครับผู้ชมครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินของแซ่บๆด้วยกันนะครับวันนี้ส้มตำกุ้งลายเสือแล้วก็กุ้งเผากุ้งแม่น้ำเผาตัวใหญ่ๆนะครับหัวมันมากนะครับผมนนถึงกับยอมอ่ะ
<coughs> จริงๆเดี๋ยว
มันเลี่ยนแน่นอนเลยดูแล้วนะโยนให้ผม
กินเยอะเกินหัว
ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับพวกเราในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
นะครับ